วิธีเชิงตัวเลขสำหรับวิทยาการคอมพิวเตอร์ ระเบียบวิธีการแยกแบบ Cholesky Cholesky Decomposition Method เรากำหนดนะครับให้ A เป็นเมทริกซ์สมมาตร สามารถแยกเมทริกซ์ A ออกเป็นสองเมทริกซ์ได้ดังนี้นะครับ ก็คือ A เท่ากับเมทริกซ์ L คูณด้วยเมทริกซ์ L transpose นะครับ ดังนี้นะครับกำหนดให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น หก สิบห้า ห้าสิบห้า แถวที่สองเป็น สิบห้า ห้าสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า แถวที่สามเป็น ห้าสิบห้า สองร้อยยี่สิบห้า เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะครับ เราก็ทำการแยก เราก็จะหาเมทริกซ์ L นะครับ เมทริกซ์ L T เมทริกซ์ L transpose นั่นเอง เพราะฉะนั้นผมสามารถเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับเมทริกซ์ L ของเราก็คือมีสมาชิกดังนี้ ในแถวที่หนึ่งก็เป็น L หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ แถวที่สองก็จะเป็น L สอง หนึ่ง L สอง สอง ศูนย์ และแถวที่สามก็จะเป็น L สาม หนึ่ง L สาม สอง L สาม สาม คราวนี้เราจะหาอะไรครับ เมทริกซ์ L transpose เราก็ทำการอะไรครับ จากแถวกลายเป็นหลัก ผมก็สามารถเขียนได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะกลายเป็นเมทริกซ์ L transpose มีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็น L หนึ่ง หนึ่ง L หนึ่ง สอง star นะครับ star ตัวนี้มันก็คือมาจาก L สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็สมาชิก L หนึ่ง สาม star ในแถวที่สองก็คือ ศูนย์ L สอง สอง L สอง สาม star แล้วก็แถวที่สามนะครับก็คือ ศูนย์ ศูนย์ L สาม สาม โอเค จากนั้นเรานำอะไรครับ เมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ L transpose เราก็จะได้ออกมาเป็นเมทริกซ์ตัวใหม่ขึ้นมาก็คือเมทริกซ์ L คูณด้วยเมทริกซ์ L transpose ก็จะมีสมาชิกในแถวที่หนึ่งเป็น L หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังสอง L หนึ่ง หนึ่ง L สอง หนึ่ง L หนึ่ง หนึ่ง L สาม หนึ่ง อันนี้คือแถวที่หนึ่งนะครับ พอแถวที่สองเราก็จะได้เป็นครับ L สอง หนึ่ง L หนึ่ง หนึ่ง L สอง หนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย L สอง สอง ยกกำลังสอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ L สาม หนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย L สาม สอง ยกกำลังสองบวกด้วย L สาม สาม ยกกำลังสอง แถวที่สามนะครับ L สาม หนึ่ง L หนึ่ง หนึ่ง L สาม หนึ่ง L สอง หนึ่ง บวกด้วย L สาม สอง L สอง สอง และตัวสุดท้ายนะครับ L สาม หนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย L สาม สอง ยกกำลังสองบวกด้วย L สาม สาม ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นเราก็นำอะไรครับ เมทริกซ์ A มาเท่ากับเมทริกซ์ L คูณด้วย L transpose เราก็จะทำการหาค่านะครับของตัวแปรภายในได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะได้เป็น แอล หนึ่ง หนึ่ง เท่ากับ สองจุดสี่สี่เก้าห้า แอล สอง หนึ่ง เท่ากับ หกจุดหนึ่งสองสามเจ็ด แอล สอง สอง เท่ากับ สี่จุดหนึ่งแปดสามสาม แอล สาม หนึ่ง เท่ากับ ยี่สิบสองจุดสี่ห้าสี่ แอล สาม สอง เท่ากับ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งหก แอล สาม สาม เท่ากับ หกจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์หก เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เมทริกซ์ L ที่ได้จากการแยกแบบ Cholesky ดังนี้นะครับ โดยมีสมาชิกในแถวที่หนึ่ง คือ สองจุดสี่สี่เก้าห้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ แถวที่สองคือ หกจุดหนึ่งสองสามเจ็ด สี่จุดหนึ่งแปดสามสาม แล้วก็ศูนย์นะครับ แถวที่สาม ยี่สิบสองจุดสี่ห้าสี่ ยี่สิบจุดเก้าหนึ่งหก และ หกจุดหนึ่งหนึ่งศูนย์หก นี่คือเมทริกซ์ L ที่เราทำการแยกแบบ Cholesky ได้ โอเคนะครับ เมื่อเราแยกเป็นแล้วเราลองมาขยายต่อมานะครับ เราจะมาพิจารณาระบบสมการเชิงเส้นทั่วไปนะครับ ที่มีอะไรครับ มี n สมการและมีตัวแปร n ตัวแปรนะครับ เราก็เขียนอยู่ในรูปของระบบสมการดังที่แสดงไว้นะครับ จากนั้นเราก็มาเขียนอยู่ในรูปของเมทริกซ์ เราจะได้เมทริกซ์ A คือเมทริกซ์ของสัมประสิทธิ์ แล้วก็เมทริกซ์ X และก็เมทริกซ์ B นะครับ ขั้นตอนในการทำก็เหมือนกับขั้นตอนของ แอล ยู เลยนะครับ ก็คืออันแรกเราต้องทำการแยกนะครับ ให้เมทริกซ์ A เท่ากับเมทริกซ์ L คูณด้วยเมทริกซ์ L transpose จากนั้นเราก็ทำการ forward นะครับ หาเมทริกซ์ D จาก L D เท่ากับ B และทำการย้อนกลับหรือ backward เรานั่นแหละครับ ทำการหาเมทริกซ์ X จากเมทริกซ์ L transpose คูณ X เท่ากับเมทริกซ์ D นะครับ มาดูตัวอย่างกันเลยนะครับ จงหาผลเฉลย สมการเชิงเส้นด้วยระเบียบวิธีการแยกแบบ Cholesky เพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่เราจะต้องทำคืออะไรครับ เราก็ต้องทำการหาเมทริกซ์ L และเมทริกซ์ L transpose นะครับ ให้มันเท่ากับอะไรครับ ให้มันเท่ากับเมทริกซ์ A เพราะฉะนั้นผมก็เขียนได้ดังที่แสดงให้ดูนะครับทำการคูณกันนะครับทำการคูณกันโดยเอาเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ L transpose คูณกันเสร็จแล้วให้เท่ากับกับเมทริกซ์ A เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ L transpose เราจะได้สมาชิกดังนี้นะครับ ในแถวที่หนึ่งก็จะเป็น แอล หนึ่ง หนึ่ง ยกกำลังสอง แอล หนึ่ง สอง คูณ แอล สอง หนึ่ง แอล หนึ่ง หนึ่ง คูณ แอล สาม หนึ่ง ในแถวที่สองนะครับ เราก็จะได้เป็น แอล สอง หนึ่ง คูณ แอล หนึ่ง หนึ่ง แอล สองหนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย แอล สองสอง ยกกำลังสอง และ แอล สามหนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย แอล สามสอง ยกกำลังสองบวกด้วย แอล สามสาม ยกกำลังสอง ในแถวที่สามนะครับเราก็จะได้เป็น แอล สามหนึ่ง คูณ แอล หนึ่งหนึ่ง แอล สามหนึ่ง คูณ แอล สองหนึ่ง บวกด้วย แอล สามสอง คูณ แอล สองสอง แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ แอล สามหนึ่ง ยกกำลังสองบวกด้วย แอล สามสอง ยกกำลังสองบวกด้วย แอล สามสาม ยกกำลังสอง เพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะได้ แอล หนึ่งหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง แอล สองหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง แอล สามหนึ่ง เท่ากับหนึ่ง แอล สองสอง เท่ากับหนึ่ง แอล สามสอง เท่ากับสอง แอล สามสาม เท่ากับหนึ่ง เราจะได้เมทริกซ์ L ซึ่งมีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็น หนึ่งศูนย์ศูนย์ แถวที่สอง หนึ่งหนึ่งศูนย์ และแถวที่สามคือ หนึ่งสองหนึ่ง เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ L transpose ของเราก็จะกลายเป็น แถวที่หนึ่ง หนึ่งหนึ่งหนึ่ง แถวที่สอง ศูนย์หนึ่งสอง และแถวที่สาม ศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะครับ เราทำการหา forward นะครับ โดยหาเมทริกซ์ D จากเมทริกซ์ L คูณเมทริกซ์ D เท่ากับ B นะครับ เราก็เอาเมทริกซ์ L ไปคูณกับเมทริกซ์ D ซึ่งเมทริกซ์ D เรายังไม่ทราบค่า ก็ยังเป็นตัวแปร D อยู่นะครับ ให้ไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับเมทริกซ์ B เพราะฉะนั้น เมื่อเราทำการหาเมทริกซ์ D เราก็เอาอะไรครับเมทริกซ์ L คูณกับเมทริกซ์ D เลย เราก็จะได้เป็นเมทริกซ์ L คูณ D ซึ่งมีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็น ดี หนึ่ง สมาชิกของแถวที่สองเป็น ดี หนึ่ง บวก ดี สอง สมาชิกของแถวที่สามเป็น ดี หนึ่ง บวก สอง ดี สอง บวก ดี สาม นะครับ เอาไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับเมทริกซ์ B เพราะฉะนั้นเราจะได้เมทริกซ์ D มีสมาชิกแถวที่หนึ่งคือสอง แถวที่สองคือศูนย์ แถวที่สามคือลบหนึ่ง จากนั้นเราก็จะทำการ backward นะครับ โดยหาเมทริกซ์ X โดยที่เมทริกซ์ X เราจะหาจากอะไรครับ จากเมทริกซ์ L transpose คูณกับเมทริกซ์ X เท่ากับเมทริกซ์ D เพราะฉะนั้นเมทริกซ์ L transpose ก็มีสมาชิก แถวที่หนึ่งเป็น หนึ่ง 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 แถวที่สองเป็น ศูนย์ หนึ่ง สอง แถวที่สามเป็น ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง คูณกับเมทริกซ์ X นะครับ ก็คูณกันปกติ แบบเมทริกซ์คูณเมทริกซ์นะครับ เอาไปเท่ากับอะไรครับ ไปเท่ากับเมทริกซ์ D เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เมทริกซ์ L transpose คูณเมทริกซ์ X มีสมาชิกแถวที่หนึ่งเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง บวก เอ็กซ์ สอง บวก เอ็กซ์ สาม แถวที่สองเป็น เอ็กซ์ สอง บวก สอง เอ็กซ์ สาม แถวที่สามเป็น เอ็กซ์ สาม นะครับ เอาไปเท่ากับเมทริกซ์ D เพราะฉะนั้น เราก็จะแก้ทำการแก้สมการได้เป็น เอ็กซ์ สาม เท่ากับลบหนึ่ง เอ็กซ์ สอง เท่ากับสอง เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เพราะฉะนั้นผลเฉลยของระบบสมการเชิงเส้นนี้คือ เอ็กซ์ หนึ่ง เท่ากับหนึ่ง เอ็กซ์ สอง เท่ากับสอง และ เอ็กซ์ สาม เท่ากับลบหนึ่ง นั่นเองนะครับ โอเคครับ ก็ให้นักศึกษาทำ assignment ที่ สามจุดหก นะครับ โดยเขียนนะครับวิธีทำลงบนสมุดงาน จากนั้นก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาให้ผมตามอีเมลนี้ อ้างอิงนะครับ ผมก็อ้างอิงมาจากหนังสือ สาม เล่มเหมือนเดิมนะครับ แล้วมีเพิ่มเติมมานิดหน่อยก็คือในส่วนของ การหานะครับ Cholesky Decomposition จากเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์แรกก็คือ SciDirect นะครับ เว็บไซต์ที่ สอง ก็คือเว็บไซต์ Geeks for Geeks นะครับงั้นนักศึกษาสามารถเข้าไปค้นหาได้ โอเคนะครับสำหรับระเบียบวิธีการแยกแบบ Cholesky ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ